DekBanNok Channel สวัสดีจ้า มื้อนี้อิหล่าสิพามาเบิงอ่าผ้าโสร่งกับผ้าแพรเล็งแม่ใหญ่สิอธิบายให้ฟังได้จ้าว่ามันเป็นจั่งใดต่ำจั่งใดใช้ไหมหยังจ้า
เออไหม ผ้าสลงนี่ก็แม่นเอาเอาอันนี้ล่ะตำ
อ๋อเอาไหมควบแต่
ไหมขวบนี่แหละตำ
อืมเป็นหยังผ้าโสร่งคือเฮ็ดเป็นตาตาจั่งซี้จ้ะ
จักมันเฮ็ดจังซี่มาแต่ไหน
เฮ็ดมาแต่โบราณโบราณ
นี่นี่ อันนี้ก็หกหนึ่ง อันนี้ก็หกหนึ่งแต่ว่าเพิ่มด่างเดียวกันล่ะตำข้อเทีย
จ้ะ อันนี้ตาน้อยกว่าติ
อันนี้ตาน้อยกว่าอันนี้ตาใหญ่กว่า
อันนี้ตาใหญ่กว่า
แต่ว่าเฮ็ดเด็ดเก่าน่ะคือเก่าน่ะ
เป็นสินเป็นผ้าไหมเป็นเส้นไหมทั้งหมดได้มาไหมไง
ไหมทั้งหมดลงบ่มีมันหยังมาแจมไหม
ไหมทั้งหมด อืมไหมทั้งหมดเลย ไหมบ้าน
ไหม
อืม
เลี้ยงเอานี่แหละ
จ้า
หมูโบกมันนี่อากลากขึ้นนี่ละ
อืม
อัน
อันนี้
เฮ็ดให้เขาเบิ่งอีกนะ
จ้า แม่ใหญ่เว้าให้ฟังแหน่อั่นอันนี้มีสีหยังแหน่ตำเอาเอาเคี่ยสีหยังตำสีหยังมันคือได้เป็นจั่งซี้
เนาะก็เฮ็ดเป็นตาคือกันน่ะก็ตาสีมันนี่ละ ตาแดงกับสีแดงตาดำกับสีดำไปสิละ
อันนี้เขาเอิ้นผ้าหยังแม่ใหญ่นี่
ก็พูด คำว่านั่นก็เอื้อนเอื้อนผ้าแพร่เด้งกันเอื้อนเป็นตาหน่อยๆจังซี่
จ้า
กันกันเป็นตาใหญ่ก็เอื้อนผ้าเข้ามา ของ
อ๋อคันเป็นตาใหญ่เอิ้นผ้าขาวม้า
เออ เออ มันเป็นตานั่นกันเป็นตาแดงตาเหลืองตา เขียวมีตาดำตาสีน้ำเงิน
จ้า
มันมีหลายสี
อืมจ้า
เอิ้นแพร่เล้ง
นี่ผ้าแพรเล็งเพิ่นเอาไว้เฮ็ดอิหยังผ้าแพรเล็งแม่ใหญ่เว้าให้ฟังแหน่
กัน โอ้ยก็ผู้เฒ่าโบราณก็ถือดีเนาะตะกี้เนาะก็ถือแต่แพ้นี่ละ
เพิ่นว่า ใช้ประโยชน์หยัง
ผาดบ้าผาดหยังไปไปวัดไปว่าผู้เฒ่า ขอใส่
ผู้หญิงว่าใช้ติ
ทำไม บ่ ผู้ยิ่งก็ ใส่ผ้าขาว มันก็มีคือกันล่ะผ้าขาวไหม เป็นตำเป็นนั่น
อัน
มีจุแนวล่ะ
แล้วผ้าโสร่งนี่ก็มีแต่ผู้ชายใส่ติแม่ใหญ่
ไหมมูนี่ละไหมมูตำมูนี่ก็ได้
ฮะมีแต่
มันก็ต้องไปย้อมสี
มีแต่ผู้ชายติใส่ผ้าโสร่ง
แล้วผู้ใส่ใส่
ผู้หญิงคือ
ผู้จะใส่เกิดจักมันเก็ดมาที่เนาะให้ผู้ใส่
อืมอันนี้ก็ผู้ชายใส่
แต่ว่า ผู้จังกันนุ่งจะคือกันล่ะวะ
อืม เป็นหยังอิหล่าคือเห็นเขามักเอาไปผูกแอวอั่นยามมีแขกไปไทมา
เอาเป็นของขวัญเนาะ
โอ้เป็นของขวัญ
เออของขวัญของพิเศษ
ของพิเศษ
อ่า
อืมก็เลยเอาอันนี้ไปผูกแอวแขกบ้านแขกเมือง
อืม แล้วผู้ อันนี้มีการมีงานนี่สิก็สมมติ
อืม
มีงานกฐิน ผู้เป็นเจ้าภาพนี่สิมากก็ต้องซื้อผ้าไหม
อืม
ผู้ ผู้เมียก็ต้องผู้ยิ่งก็ต้องเอาผ้า มีผ้ามัดมีผู้ชายก็ต้องผ้าสลุง
จ้า ต้อนรับ
ตอนรับเอาให้เอาให้เป็นของขวัญผู้เป็นหัวหน้าหมู่น่ะ
อืม จ้า
อันหมู่นั่นปากไปก็ให้หมอนให้หยังธรรมดานี่แหละ
จ้า อ๋ออันนี้เป็นของพิเศษ
นี่ผ้าแพร่ไล่แพร่หยัง อืม
สำหรับแขกพิเศษ ผ้าขาวม้ามีประโยชน์หยังแหน่ผ้าขาวม้า
ผ้าขาวม้า
ผ้าผ้าแพรเล็งนี่มีประโยชน์หยังแหน่
นี่มัดเอวมัดหยังนี่ล่ะผาดว่า
มัดแอว
ผู้ไปวัดพระว่าผู้เฒ่าผู้แก่
ผาดบ่า
อืม
นุ่งอาบน้ำ เช็ดมือ แต่ว่าผ้าไหมนี่เป็นพิเศษ
ไง อืมเป็นพิเศษเอานุ่งนั่นไปวัดนี่ละ
อืม จ้า อืม
มีการมีงานพุ่นกับผู้เฒ่าสมัยโบราณเนาะก็เอา
จ้า จ้า
ผ้านี่ละผาดว่า
อืม
คันผู้ใดนั่นไหมก็ เป็นว่าคนไข้แน่
จ้า
มันหน่อยได้พูดที่ได้ใส่ไหมเนี่ย
จ้า
สมัยโบราณกันเฮ็ดได้ก็จังได้กันเฮ็ดบ่ได้ก็บ่ได้ใส่ได้นุ่งเด้
จ้า สมัยก่อนก็ต่ำผ้าไหมจั่งซี้ติแม่ใหญ่คนต่ำหลายบ่สมัยก่อน
เอ้ยตำ มันก็หลายอยู่ละแต่ว่า มันเป็นจังไดล่ะมันก็ใส่แต่นั้นมันก็หมดเนาะ อันนี้มันก็ใส่ ของนั่นน้ำแน่ ไปจังซี่ล่ะจังใหญ่ก็บ่ใส่แล้ว
อืม
นุ่งแต่ไหมอย่างเดียวนุ่งอย่างนี้ก็แม่นไหมคือเก่าล่ะ
มีแต่สินไหม
มันได้นุ่งสิน
อืม
เก็บสินกินนี่ยังดอก
จ้า คุณยายก็นุ่งแต่สิ้นไหมแหล้วว่าติ
น้องก็สิไหมล่ะกะนุ่งอยู่นี่ก็ไหม
จ้า จ้า ขอบคุณแม่ใหญ่หลายๆจ้า อิหล่า DekBanNok Channel สวัสดีเด้อจ้า
อ่า